สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะครับ วันนี้อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมอาร์มธนภูมิ พี่จอยชลธิชา และพี่แหวนแหวนปวริศานะครับ วันนี้ หนึ่ง เมษายนแล้วนะครับ
อืม
เป็นยังไงฮะ
เอพี่ฟูเดย์ไหมคะ
โอ้โห
อยากให้ฟูมากเพราะว่าอยากให้หลอกว่ามันอากาศร้อนแต่มันหลอกไม่ได้เพราะว่า
ใช่ไหม มันเรื่องจริง
เข้าสู่เดือนเมษาปุ๊บโอ้โหเรียกว่าร้อนแรงกันเลยทีเดียวคือพูดถึงอากาศนั่นเองนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็ได้บอกมาด้วยนะคะว่าเดือนเมษายนเนี่ยประเทศไทยของเราก็จะได้เจอกับอากาศที่ร้อนถึง
ครับ อืม
สี่สิบสอง องศาเซลเซียส
อืม
แต่
ครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่ามันจะมีวันที่จะร้อนถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียสเลยทีเดียวละค่ะ
โอ้โห
พยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเตือนอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะเพราะว่าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกค่ะโดยเฉพาะภาคเหนือมีสิทธิ์ที่จะเผชิญกับอุณหภูมิที่สูงถึง
อืม
สี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะหรืออาจจะสูงกว่านั้นในเดือนเมษายนนี้นะคะ
โอ้ย
ทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาและก็กรมอนามัยก็เลยฝากเตือนกับประชาชนทุกคนให้ดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นพิเศษในช่วงนี้โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นเวลานานเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะคะในการเกิดอาการฮีทสโตรกได้ค่ะนอกจากเรื่องของอากาศที่ร้อนแล้วยังต้องระวังในเรื่องของอันตรายจาก ยู วี อีกด้วยนะคะวันนี้ใครที่จะต้องออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านครีมกันแดด
ครับ อืม
เป็นสิ่งสำคัญมากๆต้องทาเยอะๆเลยแล้วก็ใครไปไหนมาไหนจำเป็นต้องออกไปทำกิจกรรมจริงใส่เสื้อแขนยาวหรือไม่ก็กางร่มที่สามารถป้องกัน
เนาะ ครับ
ยู วี ได้ด้วยนะคะจะได้ป้องกันอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราที่มาจากความร้อนแล้วก็แสงแดดด้วยค่ะ
อืม และจะร้อนขึ้นไปอีกเมื่อเจอค่าไฟนะ
อุ๊ยอันนั้นจิตใจจิตใจร้อน
อันนั้น ร้อนจนเป็นลมเลย ตายแล้วค่ะก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะคะส่วนวันนี้นะคะหนึ่งเมษายนเป็นวันดีเดย์ค่ะเพราะว่าเป็นวันแรกเลยนะคะของมาตรการแก้หนี้เรื้อรังสำหรับลูกหนี้กลุ่มเปราะบางหลายๆคนอยากรู้นะคะว่าลูกหนี้กลุ่มเปราะบางเป็นยังไงวันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังกันค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นนะคะมาทำความเข้าใจกับคำว่าลูกหนี้กลุ่มเปราะบางกันก่อนเลยนะคะต้องเป็นหนี้แค่ไหนถึงเรียกว่าเปราะบาง
อืม
ลูกหนี้กลุ่มเปราะบางนั้นนะคะจะแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันค่ะคือลูกหนี้ที่เริ่มมีปัญหาหนี้เรื้อรังกลุ่มนี้นะคะจะเป็นลูกหนี้ที่จ่ายดอกเบี้ยรวมมากกว่าเงินต้นรวมมาแล้วสามปีแต่ไม่ถึงห้าปีนะคะลูกหนี้ก็จะได้รับการแจ้งเตือนเพื่อกระตุกพฤติกรรมค่ะให้จ่ายชำระหนี้เพิ่มเติมและพิจารณาขอความช่วยเหลือให้สามารถปิดหนี้จบหนี้เร็วขึ้นได้ส่วนอีกกลุ่มนะคะก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่เป็นหนี้เรื้อรังกลุ่มนี้จะหมายถึงลูกหนี้ที่จ่ายดอกเบี้ยรวมมากกว่าเงินต้นรวมมาแล้วนะคะห้าปีซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะกำหนดรายได้ลูกหนี้สำหรับสถาบันการเงินและบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินที่มีรายได้ต่อเดือนน้อยกว่า สองหมื่น บาทหรือสำหรับลูกหนี้นอนแบงค์นะคะที่มีรายได้น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทโดยสำหรับลูกหนี้ที่เข้าข่ายเรื้อรังจะเป็นลูกหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับประเภทวงเงินหมุนเวียนที่ไม่รวมสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกันสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลและบัตรเครดิตรวมถึงไม่เป็นหนี้นะคะที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้และชำระดอกเบี้ยรวมมากกว่าเงินต้นที่ชำระมาทั้งหมดเป็นระยะเวลานาน
อืม
ใครที่เข้าเกณฑ์ที่ว่านะคะสามารถเข้าร่วมมาตรการเพื่อรับความช่วยเหลือให้ปิดจบหนี้ภายในห้าปีและลดภาระดอกเบี้ยเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ
ครับ มาดูกันที่เทศกาลภาพยนตร์อาเซียนกันบ้างนะครับปิดฉากไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับซึ่งครั้งนี้เขาบอกว่าประสบความสำเร็จมากพี่จอย
ค่ะ
อืม
มีการเปิดเวทีต่างๆนะพี่แหวนให้กับ
อืมค่ะ
ผู้ผลิตภาพยนตร์นะครับในอุตสาหกรรมวงการภาพยนตร์ทั้งไทยแล้วก็อาเซียนได้มาแลกเปลี่ยนมุมมองต่างๆพร้อมกับกระชับความร่วมมือนะครับในการที่จะช่วยกันสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับจากภาพยนตร์ในภูมิภาคอาเซียนของเราด้วยครับ เมื่อวานนี้มีพิธีประกาศรางวัลและพิธีปิดงานเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนแห่งกรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ Bangkok ASEAN Film Festival สองพันยี่สิบสาม นะครับจัดขึ้นเป็นครั้งที่ เก้า แล้วนะครับหลังจากจัดต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะฮะ โดยมีการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดภาพยนตร์สั้นอาเซียนและรางวัลผู้ชนะการประกวดโครงการภาพยนตร์อาเซียน ซึ่งปีนี้นะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมและสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติมองว่าภาพรวมของการจัดงานนั้นประสบความสำเร็จอยู่ในระดับที่น่าพอใจได้มีเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์และวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านตลอดจนส่งเสริมความสัมพันธ์ทางการทูตเชิงวัฒนธรรมของประเทศสมาชิกอาเซียนและสร้างภาพลักษณ์ความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมภาพยนตร์ชาติของอาเซียนในทวีปเอเชียและระดับนานาชาตินะครับรวมทั้งยังเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจร่วมกันในภูมิภาคนี้ต่อไปด้วยครับ
ช่วงหน้ามาฟังสัมภาษณ์ของณเดชน์กับญาญ่ากันบ้างดีกว่าซึ่งก่อนหน้านี้โอ้โห
ครับ
ข่าวเมาส์ข่าวลือแซบปากกันมากเลยทีเดียวนะคะมาสัมภาษณ์คู่กันให้มันสยบข่าวเมาส์กันไปเลยทีเดียวนะคะเกี่ยวกับการเลื่อนงานแต่งงานเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
อืม สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พี ที โคโลชัว
กลับเข้าสู่เบรกที่สองของข่าวสามสีค่ะเริ่มต้นเบรกนี้อยากจะหันไปหาคุณแหวนนิดนึงเออเป็นเรื่องราวของณเดชน์กับยาย่านั่นเอง
อุ๊ย ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
<laughs> หลังจากที่
อ๋อสัมภาษณ์คนนี้เหรอครับ
จริง
อุ๊ยตายแล้ว
น่าจะรู้เยอะด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็คือมีข่าวลือไงคือณเดชน์เขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแบบเลื่อนงานแต่งออกไปอย่างไม่มีกำหนดแล้วหลังจากนั้นยาย่าก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแบบเป็นการสื่อสารที่มันผิดพลาดอ่าล่าสุดทั้งคู่ก็เลยควงแขนกันออกงานสัมภาษณ์สยบข่าวลือไปเลยค่ะ
ครับ อืม อา
อืม
หลังจากที่ณเดชน์ออกมาสัมภาษณ์นะคะฝั่งยาย่าก็ออกมาตอบแล้วว่าไม่มีอะไรคำตอบของณเดชน์ก็ถูกต้องตามนั้นเพราะว่ามันยังไม่ได้กำหนดจริงๆเนื่องจากช่วงนี้งานยุ่งทั้งคู่ค่ะส่วนความรักก็ยังแฮปปี้ปกติเหมือนเดิมถึงแม้ว่ายาย่าออกมาบอกแบบนี้แล้วชาวเน็ตค่ะ
อืม ครับ
ไม่วายซุบซิบไม่เลิกค่ะ
นับเราไหมฮะชาวเน็ตนะ
ใช่ค่ะ <laughs> ล่าสุดณเดชน์ยาย่าก็ควงคู่ออกงานด้วยกันซะเลยพร้อมให้สัมภาษณ์ด้วยว่าเข้าใจว่าคำพูดนั้นเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนคิดไปไกลแล้วก็เข้าใจผิดพร้อมบอกด้วยว่าหลังจากนี้ก็ต้องระวังคำพูดให้มากขึ้นไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทั้งสองคนกันค่ะ
เราอะคุยกันรู้เรื่องแล้ว ก็จริง ๆ เอาจริง ๆ มันไม่ได้ผิดค่ะ ก็ถูกของเขาค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีวันอะไรที่แน่นอนอยู่แล้ว
แต่เราก็รู้ว่าจริงๆมันมันเป็นคำที่มันก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมไม่ได้
มันทำให้คิดได้ไปไกลอะไรอย่างเงี้ย เราเรารู้ว่าความต้องการในการสื่อของพี่แบร์ไม่ได้เป็นตรงกับคำพูดที่เขาพูดอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเข้าใจ
จริงๆแล้วเอ่อ intention เรามันมันไม่มันไม่ได้มีเจตนาแบบอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโอเคเข้าใจได้เพราะว่าเราไม่เราไม่เคลียร์เราไม่ชัดเจนเองอะไรเงี้ยที่หลังก็จะได้เป็นบทเรียนไว้ไว้เอาไว้แก้ไขทีหลังอะไรเงี้ยครับถ้ารู้ว่าวันไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวบอกไม่ต้องห่วงหรอกครับผม
จริงๆแอบแอบสงสารพี่แบร์นิดนึงเหมือนโดนลุมนิดหน่อย เราคุยกันแล้วเราแบบ totally okay ครึ่งชีวิตของย่าคือณเดชน์แล้ว โอ้แค่หายใจข้างๆกันก็รู้ใจแล้วค่ะ
คือเราอะเคยเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วคาดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณปีหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างมันก็ถูกเลื่อนไปเพราะว่าแบบก็มีงานที่มันเข้ามาแน่นมากๆจนทำให้ทุกอย่างมันแบบถูกถูกผลัดวันไปอะไรเงี้ยเออเราก็คุยกันว่าแบบเรามีงานมีอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ย
ถ้ามีวันเราเดี๋ยวจะถ้าถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะบอก
ใช่ใช่ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะ
ออกมาตอบชัดเจนแบบนี้ก็น่าจะเคลียร์ชัดแล้วนะคะ ว่าความรักของยาย่ากับณเดชน์นั้น
ครับ
ยังปกติดีทุกอย่างค่ะ
อืม
แต่อีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้ติดตามนะคะ ก็คือผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของยาย่ากับละครเรื่องจนกว่าจะได้รักกันออกอากาศไปแค่สองตอนนะคะ กระแสตอบรับคือปังมาก
อืม
หลายคนเนี่ยบอกคิดถึงเคมีของหมากกับยาย่ามาก เพราะทั้งคู่เนี่ยไม่ได้แสดงละครด้วยกันมานานกว่า เจ็ด ปีเลยทีเดียวนะคะ ส่วน อี พี สาม คืนนี้นะคะ พระนางก็ยังจะตีกันไม่หยุดค่ะ เพราะหลังจากที่นางเอกถูกเปิดตัวว่าจะมาเป็นแม่เลี้ยงของพระเอก ทั้งคู่ก็ต้องเก็บความลับตอนที่เจอกันครั้งแรกเอาไว้ แถมยังทำให้ความขัดแย้งนะคะ ระหว่างพระเอกกับพ่อที่รับบทโดยพี่วิลลี่ ยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้นตามไปอีก ติดตามความเข้มข้นได้นะคะ ในละครจนกว่าจะได้รักกัน ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ค่ะ
ดูจนกว่าจะได้รักกันจบแล้วนะครับ ติดตามกันต่อกับซีรีส์คุณได้ไปต่อนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วบอกเลยนะฮะว่าโดยเฉพาะคืนนี้ฟินจิ้นจิกหมอนแน่นอนนะครับ หลายคนก็รอคอยมานานว่าเมื่อไหร่ พระนายที่รับบทโดยจูเนียร์กับฟลุกเนี่ยจะเข้าใจกันสักที คืนนี้แหละครับเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ในอดีตของพวกเขานะครับว่าที่ผ่านมามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้างทำไมจะต้องโกรธกันขนาดนั้น ส่วนอีกหนึ่งคู่อย่างบ้านนะคุณแล้วก็แฟรงกี้วีรพัฒน์นะครับคู่นี้ก็หวานไม่แพ้กัน แต่เขาบอกว่าไม่หวานเท่าคู่ของพระนายนะ ซึ่งพวกเขา spoil ด้วยนะครับว่าอยากให้เตรียมถังออกซิเจน
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
โอ้โห ขนาดนั้น
อีกอย่างหนึ่งคือหมอนเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าคืนนี้แฟนๆ น่าจะฟินกันอย่างแน่นอน ฟังเสียงทั้งสี่หนุ่มกันครับ
ที่ทุกคนแบบพิมพ์หาว่าหมอจีหวานเมื่อไหร่หรือว่าแบบนู่นนี่นั่น
ใช่ ว่าเอ๊ะวัยเด็กเขาไปเจออะไรกันมาทำไมเขาถึงโกรธได้ขนาดนี
เอ อ้ เมื่อไหร่จะใจอ่อน
ของเราก็จะคลายปมเหมือนกันเนาะ
อืมคลายปมสิ่งที่ทุกคนถามกันว่าแบบว่าทำไมถึงตัวกิต้องโกรธขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้าใจกันมากขึ้น
ใช่ ครับผม
ของเราไม่ใช่แค่คลายปมเราคลายเชือกด้วยฮะ
เอ้ยไปขิงทับซะอีกอะ ฝากติดตามซีรีส์คุณได้ไปต่อนะครับอุปกรณ์ที่เตรียมในการดูก็คือตัวเปล่าครับกับทีวี
ออกซิเจนนะ
ถังเออถังออกซิเจนด้วย ถังออกซิเจนด้วยกลัวลืมกลัวเออกลัวลืมหายใจ
ลืมหายใจ
แต่ถ้าให้ดีเลยต้องดูแบบ uncut นะครับผมทาง สาม plus Premium ครับผม
ตามกันได้นะครับกับซีรีส์คุณได้ไปต่อนะครับสี่ทุ่มสี่สิบห้าทางหน้าจอช่อง สาม นะครับ และก็อย่างที่เขาบอกเลยนะครับว่า uncut ก็คือ สาม plus Premium
อืมเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ
อืม
ส่วนละครอีกหนึ่งเรื่องของทางช่อง สาม ที่กระแสดีไม่แพ้กันนั่นก็คือละออจันทร์ค่ะเรื่องแรกของละครซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมนั่นเอง
ครับ
วันก่อนพระนางกลัฟแล้วก็จีน่าพร้อมด้วยทีมนักแสดง เขาได้รวมพลแฟนคลับนะคะ จัดกิจกรรมสุด Exclusive ค่ะ ที่มีชื่อว่าละออจันทร์ Fast and Furious ค่ะ อ๋อ ละออจันทร์ออกอากาศไปแล้ว สิบสอง ตอนนะคะสำหรับเรื่องนี้กระแสตอบรับดีมากๆ ขณะที่ออกอากาศ แฮชแท็กมักจะติด เทรนด์ X ทุกครั้งเลย งานนี้ทีมนักแสดงเขาก็อยากคืนความสุขให้กับแฟนๆ
ค่ะ
ทุกคนค่ะ ด้วยการจัด meeting สุด Exclusive กับกิจกรรมละออจันทร์ Fun and Furious ค่ะนำทีมโดยผู้จัด บี บี เอกนรี ผู้กำกับพี่อู๋ธนากร พร้อมด้วยเหล่านักแสดงที่มากันครบทีม ไม่ว่าจะเป็นกราฟ จีน่า สมิธ เดนิส ป๊อป ออม ปีเตอร์แพน การเขม ตั้มค่ะ พร้อมด้วยแขกรับเชิญคนพิเศษอย่างไมกี้ปณิธานด้วย บรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะ เพราะนอกจากแฟนๆ จะได้ใกล้ชิดกับทีมนักแสดงแล้ว ก็ยังได้ร่วมพูดคุย ถึงเบื้องหลังการถ่ายทำละครค่ะ พร้อมกับสุ่มแฟนคลับผู้โชคดีขึ้นมาเล่นเกมกับทีมนักแสดง ต่อจากนั้นกิจกรรม Lucky Draw นะคะลุ้นรับของที่ระลึกสุดพิเศษ ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ เพราะทีมนักแสดงเขายังจัดมินิคอนเสิร์ตร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยเซอร์ไพรส์พิเศษเค้กน่ารักน่ารัก Happy Birthday ย้อนหลังให้กับผู้จัด บี บี ด้วยเราอาจารย์เหลือแค่ สาม ตอนเท่านั้นค่ะก็จะอวสานแล้วยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามกันให้ดีเลยว่าสุดท้ายแล้ว
ครับ
พระนางเนี่ยเขาจะได้แบบลงเอยกันมายังไง
อืม
และปริศนาของสร้อยอัจนาจักระเนี่ยจะถูกเปิดเผยออกมาเมื่อไหร่นะคะติดตามได้ทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สองทุ่มยี่สิบนาทีทางช่องสามค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ และช่วงนี้นะคะ ไปพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวไอทีที่น่าสนใจกับคุณซีฉัตรปวีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน
ก๊าซหุงต้ม พีที
มาติดตามข่าวไอทีกับ Daily ซี ทรี นะ คุณผู้ชมคะคนรุ่นใหม่หันมาใส่ใจสุขภาพเยอะขึ้นมากใช่ไหมคะ หลายคนเริ่มตรวจสุขภาพเป็นประจำแล้วซึ่งดีมากเลยจะได้วางแผนการดูแลสุขภาพได้ก่อนเกิดโรค วันนี้ Daily ซี ทรี อยากพาคุณไปรู้จักกับศูนย์เทคโนสุขภาพดีที่กระจายตัวไปทุกๆพื้นที่ลดการแออัดของโรงพยาบาลด้วยค่ะ
ศูนย์เทคโนโลยีสุขภาพดี Health Tech คือหนึ่งในโครงการของกรุงเทพ เน้นมาตรการเชิงรุกกระจายตัวไปยังพื้นที่ต่างๆ ให้คนเข้าถึงง่าย และก็ลดความแออัดของโรงพยาบาลใหญ่ๆ เขาเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการตรวจสุขภาพก่อนเกิดโรคค่ะ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการดูแลสุขภาพป้องกันโรค ซึ่งมีค่าใช้จ่ายถูกกว่าการรักษาเมื่อเกิดโรคแล้วใช่ไหมล่ะ เบื้องต้นเน้นการตรวจคัดกรองสุขภาพดูความเสี่ยงโรคเบาหวานความดันหัวใจหลอดเลือดรู้ผลใน สิบห้า นาทีเจาะเลือดตรวจแลบออกใบรับรองแพทย์ห้าโรค นอกจากนั้นยังปรึกษาแพทย์ทางไกลวิดีโอคอลนัดรับยาได้ในวันรุ่งขึ้น ตอนนี้เปิดให้บริการ ห้า จุดทั่วกรุงเทพนะคะ
พูดถึงเรื่องสุขภาพแล้วการนอนเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ เลือกหมอนดีมีชัยไปกว่าครึ่งเขาบอกแบบนั้น เขาบอกว่าทำให้การนอนเนี่ยนอนหลับสนิท หลับสบายตื่นมาก็มีพลังงานทำให้ชีวิตเราสดใสมากยิ่งขึ้น วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูคอนเซปต์หมอนอัจฉริยะตัวนี้ค่ะ ที่ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น ส่วนดีขึ้นแค่ไหนต้องลองไปดูกันค่ะ
ซูรูรู Pillow พี สิบเจ็ด คือหมอนอัจฉริยะค่ะที่พัฒนาโดยโซวีจากเกาหลีใต้ ช่วยปรับปรุงการนอนให้แต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงถ่ายเทได้ดี พร้อมเจลทำความเย็นนอนหลับสบาย แถมด้วยการเคลือบสารกำจัดแบคทีเรีย เน้นการออกแบบแบบพิถีพิถันนะคะ ให้สบายและก็ผ่อนคลายสูงสุด จุดเด่นก็คือปรับรูปทรงให้เข้ากับศีรษะแต่ละคนด้วยการใช้ถุงลมมากกว่า สิบเจ็ด ใบวางกระจายทั้งแนวตั้งแนวนอน ร่วมกับโฟมคืนรูปรองรับต้นคอและก็ศีรษะปรับตำแหน่งให้เหมาะสมตามการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะนอนหงายนอนตะแคงก็ว่าไปปลอกหมอนแบบซักได้ทำให้การบำรุงรักษาง่ายขึ้น ให้ผู้ใช้งานรักษาหมอนให้สะอาดสดชื่นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
สิ่งประดิษฐ์พวกนี้นะคะ บางทีก็ทำตอบโจทย์หรือแก้ปัญหานะ micro moment ในชีวิตเรานะคะ มีหลายเรื่องที่ต้องแก้บางทีถ้าคุณจับปัญหามาเป็นโอกาส อาจจะได้นวัตกรรมดีๆ ที่ช่วยสร้างโลกก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะคะมาติดตาม Daily ซี ทรี นะคะ ทุกเทคโนโลยีที่ช่วยสร้างสรรค์สังคมไทยค่ะ
ปิดท้ายวันนี้มาดูกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นที่ Search Studio เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายอย่างเลยครับที่น่าสนใจครับ เริ่มต้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากับนิทรรศการศิลปะนะครับ Vessels of the Voice Outside นะครับกับการรวบรวมและนำเสนอผลงานอันเป็นเอกลักษณ์ในแง่มุมต่างๆของ เก้า ศิลปินนะครับซึ่งทาง Search Studio ร่วมกับ สามสามสาม Gallery จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สอง แล้วนะครับในงานนี้ก็ยังได้รับเกียรติจากคุณต๊อบกิตติพรชาลีจันทร์นะครับมาร่วมพูดคุยเสวนากันในหัวข้อเดินตามความฝันในโลกความจริงรู้จักนักสะสมด้วยโดยใครที่ยังสนใจเกี่ยวกับเรื่องของงานศิลปะนะครับโดยเฉพาะนิทรรศการครั้งนี้สามารถเข้าไปชมได้นะครับที่ Search Studio นะครับจนถึงวันที่ หก พฤษภาคมนี้ครับ
ต่อด้วยวันเสาร์กับกิจกรรม Search Your Health ค่ะ ซึ่ง Search Studio นะคะ อยากเป็นส่วนหนึ่งให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้น ด้วยการจัดคลาสโยคะผ่อนคลายไปกับเสียงดนตรีบำบัด และคลาสซุมบ้าสุดมัน โดยโค้ชผู้เชี่ยวชาญ พร้อมจัดบรรยายในหัวข้อปัญหาสุขภาพของคนที่มีพฤติกรรมมนุษย์ออฟฟิศค่ะซึ่งผู้ที่สนใจและเข้าร่วมกิจกรรมนี้เยอะมาก
อืม
เพราะนอกจากจะได้สุขภาพที่ดีขึ้นแล้ว ยังได้ความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายนำไปใช้อย่างถูกวิธีและนำไปใช้ต่อในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ
ส่วนวันอาทิตย์นะคะ พาทุกคนมาผ่อนคลายค่ะ ไปกับกลิ่นหอมๆ ในกิจกรรม Workshop Scent by Your Sense ร่วมทำน้ำหอม ก้านไม้หอมในสไตล์คุณ ซึ่งนอกจากทุกคนจะได้เซ็ตน้ำหอมกลับบ้านไปแล้ว ยังได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับกลิ่นน้ำหอม โดยผู้เชี่ยวชาญจาก Scent and Sense ที่มาให้คำแนะนำพร้อมยังให้ความรู้เรื่องของกลิ่นน้ำหอมให้เราได้รู้กันด้วยที่ Search Studio นะคะ ก็ยังมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้อยู่เรื่อยๆ ใครที่สนใจค่ะสามารถเข้าไปติดตามข้อมูล และติดตามข่าวสารได้ผ่าน Facebook Search Studio ค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่ Search Studio เหมือนกันนะครับก็คือการ live streaming นะครับเปิดตัวเพลง เอ็ม วี พี ได้ปะนะครับซึ่งนี่เป็นซิงเกิลใหม่ของน้องๆวงโซล่านะครับบอยกรุ๊ปที่มีจำนวนสมาชิกเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งก่อนที่เขาจะปล่อยออกมาให้ได้ชมกันนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผมน้องๆทั้ง สิบสาม คนรวมถึงพี่โอ๊คเพิ่มศักดิ์ผู้บริหารค่าย Music Move ก็ได้มาร่วมพูดคุยกันถึงเบื้องหลังของการทำงานนะครับกว่าจะออกมาเป็นเพลงนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับน้องๆเขาต้องซ้อมกันอย่างหนักนะครับ เอ็ม วี ก็ถ่ายกันข้ามวันข้ามคืนตั้งแต่ตีสองไปจนถึงตีสามอีกวันหนึ่ง
อืม
นะครับพูดคุยกันเสร็จ เอ็ม วี ก็ปล่อยออกมาครับซึ่งหลังจากปล่อย เอ็ม วี ออกมาบอกเลยชื่นใจหายเหนื่อยนะฮะเพราะว่ากระแสตอบรับจาก
ค่ะ
Sunflower หรือว่าแฟนคลับของน้องๆรวมถึงคนที่เพิ่งจะมารู้จักกับน้องๆโซล่าเนี่ยชื่นชมกันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเต้นหลายคนชมว่าแข็งแรงดุดันแล้วก็โตขึ้นมากๆนะครับขณะที่อีกเรื่องหนึ่งพี่จอยพี่แหวนที่มันเหนือความคาดหมายมากๆก็คือคอมเมนต์จากชาวต่างชาติฮะคือเข้ามาดู
ค่ะ
เอ็ม วี กันเยอะมากแล้วก็ชื่นชมกันเยอะมากๆเลยจริงๆนะครับโดยเฉพาะแฟนๆจากประเทศบราซิลนะครับ
ว้าว
เยอะมากนะฮะชื่นชอบน้องๆกันเยอะมากจริงๆนะครับจากคลิปเต้น cover เพลงใหญ่แลมเวอร์ชันเอ่อลำไยไหทองคำ
โอ้
คือลงใน TikTok ไปทำให้โหแฟนคลับบราซิลเยอะมากแล้วก็มาติดตามผลงานของน้องๆเพียบกันเลยทีเดียวนะครับกับเพลง เอ็ม วี พี ได้ป่ะนะครับนี่นะคลิปนี้นะฮะลำไยไหทองคำนะครับ
อา
เดี๋ยวจะมีภาพของคอมเมนต์ที่เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติโดยเฉพาะบราซิลนะครับเราจะเห็นเลยว่าใต้ เอ็ม วี เนี่ยหนูฮะ
โอ้โ
โอ้โห
คือเยอะมากทั้งภาษาอังกฤษภาษาโปรตุเกสคือเยอะมากๆเลยบางคนคอมเมนต์แล้วเราแปลเป็นไทยออกมาบอกฉันชอบมากๆเลยถ้าพวกคุณมาบราซิลเมื่อไหร่ฉันพร้อมจะซื้อบัตรซื้อตั๋วไปดูคุณ
ฮ
อื้อฮื
ทันที ขนาดนั้นเลยนะครับ นี่คือบางส่วนเท่านั้นที่เอามาฝากกันนะครับ แน่นอนโซล่าตีตลาดบราซิลตามพี่ลำไยไหทองคำไปแล้ว ก็เป็นที่น่าชื่นใจที่ T-Pop ของเราไปได้ไกลนะครับ
เอาละค่ะ แล้ววันนี้เราจะปิดท้ายรายการแหมพูดมาขนาดนี้เอ
ครับ
อกับมิวสิกวิดีโอเพลง เอ็ม วี พี ได้ป่ะนะคะ ซิงเกิลที่สองนะคะ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องๆโซล่านะคะ ไปรอชมแบบว่า performance กันได้เต็มที่เลยของเขาในรายการ แล้วก็รอชม พวกเขาจะมารายการข่าวสามสีของเราด้วยนะคะ
อืม ครับ
ก็สามารถติดตามกันได้แบบสดๆด้วยนะคะ จะมาร่วมรายการของเราในวันพุธนี้นั่นเอง
อืม
อืม
ส่วนตอนนี้หมดเวลาแล้วของข่าวสามสีค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์กับ Day Hair นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์รัชชาวิซี Whitening Cream ค่ะ วันนี้เราสามคนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทางข้างหน้ามันกว้างใหญ่ใจคอมันไม่ดี เดินไม่ดีก็คงต้องตาย Help me There's no one next to me มันคงดูไม่ดีเหงาขึ้นมาฉันจะกอดใคร รอรอรอเธอมันข้างกันเดินไปด้วยกันคงหาฟันรอรอรอเธอรอรอทั้งวันมองมองเธอกันในหัวใจสั่น วันนี้มันต้องการจะเป็น A ที่อยู่ข้าง B อยากเป็นแค่มีที่อยู่ข้าง U และอยู่ต่อไปนานๆอยากเพียงแค่ขอให้เธอเดินเข้ามาเดินด้วยกันกับฉัน อยากแค่ขอให้เธอมาด้วยกันใช้เวลาไม่นาน แค่ทั้งชีวิตเลยได้ป่ะ ขอแค่ได้ไหม เธอเธอจะรู้หรือเปล่า All I wanna do แค่เพียงคอยอยู่เคียงข้างเธอทุกนาที เธอเธอจะรู้หรือเปล่า All I want is you You are my เอ็ม วี พี
โอเคจะเป็น queen แล้วตัวผมนั้นเป็น king คนนั้นกับผมไม่มี lose มีแต่ win ให้ในเวลาคนละอัพแบบโซฟินปกป้องเธอไปตลอดดูแลเธอจนเธอชิน yeah ขอถามหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ผมสงสัย ไม่รู้ว่าที่ชอบคือส่วนหน้าหรือส่วนไหน ใช่ตอนนี้สถานการณ์ไม่ลื่นไหลโอเคเริ่มที่ตรงนี้แล้วจะจบที่ตรงไหน
ขอให้เธอเดินเข้ามาเดินด้วยกันกับ ฉัน อยากแค่ขอให้เธอมาด้วยกันใช้เวลาไม่นานแค่ทั้งชีวิตเลยได้ปะ ขอเธอได้ไหม แค่ทั้งชีวิตเลยได้ปะ แค่ได้ไหม แค่ทั้งชีวิตเลยได้ปะ แค่ได้ไหม แค่ทั้งชีวิตเลยได้ปะ